สวัสดีค่ะ พบกับ Great Lock Channel กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ ฟ้าจะมาสาธิตวิธีการออกการ์ด Master กันค่ะ ฟ้าขออธิบายคุณสมบัติของการ์ด Master ก่อนเลยนะคะ การ์ด Master สามารถเปิดได้ทุกห้อง ทุกชั้น ทุกตึก และสามารถเปิด double lock ได้ด้วยค่ะ เหมาะสำหรับ owner หรือเจ้าของโรงแรมค่ะ ส่วนนี้จะเป็นคุณสมบัติของการ์ด Master กันนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการออกการ์ด Master กันค่ะ อันดับแรกเลือกคำว่า Issue Card ต่อมาเลือกคำว่า Master Card จะแสดงหน้าต่างขึ้นมาค่ะ ตรงคำว่า Begin Date จะเป็นวันที่เวลาปัจจุบันของการออกการ์ด ส่วนคำว่า Expire Date จะเป็นวันที่ที่เราสามารถกำหนดเองได้ แต่โปรแกรมจะ default ไว้ที่ในระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ ส่วนคำว่า Name จะเป็นชื่อผู้ที่ถือการ์ดค่ะ แต่กรณีที่เราไม่มีชื่อ ในนี้เราสามารถเลือกจุด สาม จุดได้ค่ะ เพื่อจะสร้างข้อมูลขึ้นมาค่ะ อันดับแรกค่ะ กดคำว่า New ทำการใส่ชื่อเพิ่มเติมค่ะ ฟ้าขอยกตัวอย่างเป็นคุณใหม่นะคะ จากนั้นกดคำว่า Save ค่ะ แล้วก็ Close ออกค่ะ จากนั้นลองกดเลื่อนดูค่ะ จะมีชื่อคุณใหม่เพิ่มขึ้นมาค่ะ ฟ้าขอยกตัวอย่างเป็นคุณใหม่ที่ถือการ์ด Master นะคะ จากนั้นทำการกด Issue Card ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ลอง Verify Card ดูค่ะ จะแสดงหน้าต่างขึ้นมาค่ะ ตรงคำว่า Card Type จะเป็น Master Card คนที่ถือการ์ดจะเป็นคุณใหม่ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้การ์ด Master ที่คุณใหม่เป็นคนถือค่ะสำหรับวิดีโอวิธีการออกการ์ด Master ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามวิดีโอจากทาง Great Lock ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ